จากบทก่อนขนานใหม่ และนี่ละโตกินไก่หมอเอกลักษณ์น้อย ยังคอยตอนดอกหมู่แฟน ราคาตามคืนส่ง ไปทั่วโลกเด้อเขตแฟนแฟนแฟนเก่าเคยเชียร์กันได้น้อง เคยได้แถมรางวัลให้แก่ผมเพราะว่าเป็น สาวดอนคอยทุกความผมมาลาบ้านบอ สาวยอดแกงแต่ยังโลกกาลสินเด้อ ที่เคย บอกกัน นอกจากแถวนาเขตคำม่วงแดนสาวสวย อวยไปทางคนโด โอ้ย ดอกยีนาง เกินลอย อีหมอลำยังคอยถ้าจดหมายมันสิได้อ่าน ละสาวหน้าเพลงตาบันบาน ไว้สำลานอยู่บ่ โอ้ยนอสู่ผู้เป็นดังได้นาน แฟนเพิ่นเอ้ยที่ฟ้าลิ้นแม่น้ำกวางบานาสวงเดชอุดม เคยพากันไปชุมบึงที่ชายโอ้ยก็ลืมแสง เที่ยวโดนลางขอบพระคุณหลายๆครับ น้องแรงคำที่มุนก็ไปแซว ฟังลำอายก็ลืมง่าย และเทศบาลคนตาย ทางพอใจเพียงไม่คุณ ผู้เคยคนอยู่ประจำได้น้อง ผู้สาวโนนมาคำฝากเสียงตรงเด้อไปถึง หมอเอกลักษณ์ลูกละมาเพื่อ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เป็นห่วงแฟนอยู่ทางบ้าน สาวตาบาน มักลำเดินสิพาเจ้ามักลำเพลิน อาย ยาว และฝากหัวใจเป็นสาว เอกลักษณ์โสจริง ยังนอน กอดแต่มอน หาวพรพร โอ้ย ละนา ง ละนาง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะขอบคุณความหักความเมตตาแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องทางอำเภอนาคู นะคะขอบคุณสำหรับไลฟ์สดน้ำเด้อนะคะพี่น้อง ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดไปรับชมแล้วก็เรียนเชิญได้นะคะของดีของอำเภอนาคูเฮาทุกเสาร์วันเสาร์ตลาดนัดเสาร์วันเสาร์ก็แล้วกันนะคะมาเลือกเดินเลือกหาแนวอยู่แนวกินของป่าของดงแนวอยู่แนวกินเสือผ้าหน้าแพรหลายอันหลายแนว ฝากเป็นก่อนล่ำอีกสักตอนหนึ่งค่ะฝากตอนที่พ่อที่แม่ ตอนนี้มอบพิเศษทุกแม่ทั้งบ้านเสียวเด้อบ่ได้รับโดนแล้วจะที่จำได้บ่บ่